กลับมาแล้ว
กลับมาแล้วนะฮะปากตลาดปากตลาด
ด่า ไอ้ทีนี้
ปากตลาดอย่างนี้นะฮะ
อื
ช่วงที่สองของเรานะฮะยังอยู่กับนี่คัพเค้กแล้วก็ป้าจอยนะฮะ
ม แล้วเป็นคนอื่นนี่ผิดรายการนะ
เออ ช้ามาด่าแหลก
ไม่ใช่เอาความจริงมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็พูดกันอย่างตรงไปตรงมา
ใช่ครับ
ไอ้คำว่าปากตลาดนี่ไม่ได้มานั่งด่าใครนะแต่ปากตลาดหมายถึงเขาพูดกันไปทั่วไปหมดเลย
อืม ใช่เป็นเรื่องที่ต้องพูดถึงนะฮะอ่ะคุณผู้ชมสามารถร่วมพูดคุยกับเราได้พิมพ์
ใช่
P ตัวใหญ่เว้นวรรคตามด้วยข้อความที่อยากจะคุยส่งมาที่ สี่ สอง สี่ ศูนย์สามสาม
จะทำ
สาม
สี่สองสี่ศูนย์สามสามสาม
ศูนย์สาม สามสาม ส่งมาเลยนะฮะอ้าวมาที่เรื่องราวของการเตือนภัยไข้เลือดออกกันหน่อยนะฮะคุณผู้ชมทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้นะฮะมันเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูกาลจากฤดูหนาวไปเป็นฤดูร้อนสภาพอากาศที่มันอบอุ่นขึ้นนี่นะฮะมีผลต่อการเพิ่มจำนวนยุงป้า
ทำไม่ทัน อันนี้มันจริงมาก
ใช่โดยเฉพาะยุงลายซึ่งเป็นตัวการแพร่เชื้อไข้เลือดออก
จริงมาก จริงมาก สังเกตไหมหน้าหนาวไม่ค่อยมียุง
อืม
ตอนอากาศเย็นอ่ะมันหายไปไหนหมดไม่รู้
เป็นเพราะว่าอากาศเย็นสภาพอากาศแห้งมันมีผลต่อระบบไหลเวียนเลือดของยุงอ่ะไม่ดีและมันก็ไม่มีแรงบินมันก็เลยไปจำศีล
เออ เออเออ เออ
ไม่ออกมากินเลือดคน
ใช่
นะจึงไม่เอื้อต่อการแพร่พันธุ์แต่เมื่อมีอุณหภูมิสูงขึ้นประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียส
หยุดก่อนขอโทษเค้กน้องอาร์มบอกว่าผมมีเงินในบัญชี
ฮะ
สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง บาท
ขอหรือยังลูก
น่ารักอ่ะ ความ ไม่ต้องไปถอนนะไม่ได้อะไร
ลูกก็เก็บไว้กินดอกเบี้ยไป
เออแล้วฝากทุกเดือนนะป้าจอยขอสั่งให้น้องอาร์มฝากทุกเดือน
อืม น้องอาบอกว่าค่า เอส เอส ที่ผมส่งมาหาป้าเนี่ยผมก็ฝากได้หลายอยู่นะฮะ
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
อาเขาบอกอย่างนี้พออุณหภูมิสูงขึ้น ยี่สิบ องศาเซลเซียสระบบการไหลเวียนเลือดในยุงมันจะดีขึ้น
เออใช่
ยุงลายมันจะรีบออกมากินเลือดคนนะฮะอาจทำให้เกิดการแพร่เชื้อของโรคไข้เลือดออกได้ในปี
อื ม
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมามีผู้ป่วยเป็นโรคไข้เลือดออกเนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบแปดราย
อู้ตาย เยอะอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่แล้วตายด้วยนะฮะตายไปหนึ่งร้อยสามสิบสองคนสูงสุดในรอบ ยี่สิบ ปีและก็คาดว่าจำนวนผู้ป่วยอาจจะสูงถึง แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน รายนะเขาบอกอย่างนี้เลยและตั้งแต่
เออ
หนึ่ง มกราคมที่ผ่านมาจนถึงวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ปีนี้ป้า
เออ
ปีนี้พบผู้ป่วยไข้เลือดออกแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสาม รายตายไปแล้วหนึ่งคน
หลายคนอ่ะประมาทไงเค้กคือแบบว่าโดนยุงกัดกันจนชินเหมือนเธออย่างเงี้ย
อืม ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีจุดสีแดงๆขึ้นตามตัวโอ๊ยมีใครมาเพ้นให้ไม่ใช่มันคือยุงลาย
เออ คือให้คือพอพอยุงกัดนะแล้วยุงสมัยนี้มันไม่ใช่แค่อียุงลายนะยุงยุงบ้ายุงบอลมันหน้าตาแปลกๆตั่วเคยตบยุงแล้วเอามาดูเฮ้ยหน้าตายุงเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนเดิม
ครับ ใช วันหลังเราต้อง วันหลังต้องซื้อแว่นขยายมาแล้วนั่งพิสูจน์อนาโตมีของร่างกายยุงว่ามันเป็นยุงประเภทไหน
ค่ะ ใช่แล้วก็ไม่ว่ายุงอะไรกัดเราเราก็ต้องสงสัยไว้ก่อนว่าเราเฮ้ยตายแล้วมันไม่ใช่หวัดธรรมดา
เราต้องมีเราต้องเสริมสร้างตุ่มต่อมในร่างกายเราคือต่อมเอ๊ะ ว่าเอ๊ะยุงลายหรือเปล่านะฮะคือทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขเขาบอกอย่างนี้ป้าประชาชนยังเข้าใจผิดอยู่เยอะเยอะตรงที่ว่าการมีหน้าที่กำจัดยุงลายเนี่ยเป็นหน้าที่ของทางด้านของเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ต้องมาพ่นควันต้องเป็นเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขแต่จริงๆแล้วมันเป็นหน้าที่ของ
เออ อ๋อ ทุกคน
ทุกคนและบุคคลในครอบครัวของคุณเอง
ไปเจออะไรเนี่ยไอ้ กะลากะเลอที่มันมียุงมาไข่แล้วมีลูกน้ำเนี่ยขอโทษนะช่วยคว่ำมันเลยได้ไหม
ครับ อืม
ถ้าเห็นอะไรแบบนี้นะไม่ต้องไปเกรงใจแม้จะเป็นบ้านคนอื่นเวลาเราไปอย่างเงี้ยเราบอกเฮ้ยทำไมอย่างนี้ล่ะโอ้ไม่ไม่ทันดูพี่เฮ้ยขออนุญาตเราคว่ำเลยนะ
ไม่ไม่เป็นเค้กเค้กไม่เตือนเค้กคว่ำเองเลย
ทำไมอ่ะ เออ
บ้านคนอื่นนะ
บ้านคนอื่น <laughs> นี่คุณผู้ชมอยากให้เค้กไปคว่ำอะไรที่ไหนนะบอกเขานะ
เออ ไปถึงไปถึงฉันคว่ำเลยค่ะนะฮะอ่ะเขาบอกงี้เลยโรคไข้เลือดออกนะคนที่เป็นมากๆเลยนะมีผลสำรวจแล้วเป็นในกลุ่มของวัยรุ่นอายุประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ปี
อ๋อ
แล้วมันจะไล่ไล่ไล่ลงมา
เหรอ
สิบห้าถึงยี่สิบสี่เนี่ยเป็นเยอะรองลงมาก็คือ สิบถึงสิบสี่ ปี
อุ้ย
รองลงมาก็คือห้าขวบถึงเก้าขวบ
อุ้ยทำไมเด็กๆเป็นเยอะ
คนที่เป็นกลุ่มผู้ใหญ่อย่างพวกเราเนี่ยยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่เนี่ยจะน้อยนะฮะแล้วปีนี้กลุ่มเสี่ยงก็จะเป็นกลุ่มวัยรุ่นเพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นมันไม่ค่อยคิดอะไรป้ามันเห็นไอ้ที่มันค้างไว้
เออ มันชอบใส่ขาสั้นด้วยนะเด็กเด็กสมัยนี้เออแล้วไม่ค่อยระวังตัว
เออสกอยไง สกอย
นี่แหละก็เลยอยากจะเตือนกันเป็นแสนแล้วนะคะเป็นไข้เลือดออกปีนี้แล้วก็ประมาทตายไปด้วย
เออพูดถึงขาสั้นนึกถึงคำนี้เนาะมันจะมีคำที่มาเสมอเสมอจิม
คำไหน เสมอ
เออกางเกงทรงเสมอจิมรู้สึกจะยิ่งฮิตกันอยู่
เค้กใส่สิ
อ๋อใส่ไม่ได้
เค้กใส่สิ
ใส่ไม่ได้
มันจะฮือฮามาก
นี่เขาบอกว่าฉะนั้นฉะนั้นนะฮะหากคุณพบว่ามียุงบินว่อนในบ้านของคุณนะฮะให้รีบกำจัดยุงลายโดยให้ต้มน้ำเดือดและไปเทราดลงในซิงค์น้ำทุกๆ
อืม
ห้าถึงเจ็ด วันเพื่อทำลายไข่ยุง
อ๋อเหรอมันอยู่ในซิงค์เหรอ
เพราะยุงมันจะไปวางใช่ป้ามันจะไปวางไข่ขณะเดียวกันยังพบไข่ยุงลายในจานรองน้ำของเครื่องทำน้ำเย็นชนิดคว่ำถังซึ่งมันนิยมมากตามโรงเรียนตามโรงอาหารต่างๆและไข่ยุงลายเนี่ยมันอึดมันอยู่ได้นานสามารถทนน้ำเย็น
อ๋อเหรอ เออเออ อ๋อเหรอ
อีพวกนี้มันมีพวกหลักอนาโตมีในร่างกายมันนี่นะมันอึดอึดถึกทน
เออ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 
นะทนหิมะได้ด้วย
ว้ายยุงอะไร
พวกนี้ใช่ทนหิมะได้ด้วยเป็นเวลานาน
ยุงอะไรโทนิมะ
เพราะฉะนั้นต้มน้ำร้อนเดือดๆเทราดลงซิงค์ไปประมาณอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งทำลายไข่มัน
อืม แล้วอีกอย่างหนึ่งนะมันไม่ยังไม่มีวัคซีนฉีดเพื่อป้องกันโรคแบบนี้เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยจะป่วยก่อน
ครับ อืม
ป่วยแล้วถ้ารักษาทันก็ดีไปแต่ถ้ารักษาไม่ทันตายค่ะตาย
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดโดนยุงกัดมีจุดแดงๆขึ้นตามร่างกายอย่าคิดว่ามันไม่มีอะไรอย่าคิดว่ามันไม่เป็นอะไรไปหาหมอพบแพทย์ให้เขาตรวจเอารับยามากินนะฮะ
เออ นะ อืม ต่างจังหวัดด้วยนะดูแลตัวเองยุงเยิงอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปใจบุญมากโอ้ยยุงกัดไปไปไม่เอาขั้นเลย
อืม
<laughs> ยุงตกยุงกัดเค้กยุงกัด
อุ้ยสงสาร โอ้ยบอกอุ้ยสงสารมันเพิ่งเกิดมานี่
ไม่ต้องตายซะ
อย่ามาโลกสวยตอนนี้ตัวคุณจะตายก่อนมันนะพูด่เลยนะมาที่เรื่องราวการเตือนภัยห้ามกินลูกพลับมะละกอผลไม้รสเปรี้ยวอธิบดีกรมอนามัยเขาบอกว่าคือตอนนี้ทุกคนมีความเชื่อมีความเชื่อการกินผลไม้
ใช กินกินกิน คือคุณผู้ชมคะข่าวนี้เค้กเขาเล่าเพื่อเตือนตัวเอง
มีความเชื่อว่าการกินผลไม้ก่อนอาหาร
เออ
คือก่อนจะกินข้าวเราจะกินผลไม้ก่อนมีความเชื่อว่าการกินผลไม้จะช่วยให้ร่างกายเนี่ยดูดซึมสารต่างๆในผลไม้ได้อย่างเต็มที่นั้นแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีการวิจัยที่เป็นหลักฐานชัดเจนว่าการกินผลไม้ตอนท้องว่างจะช่วยให้การดูดซึมได้ดีขึ้นมีเพียงข้อแนะนำในการเลือกกินผลไม้ให้เหมาะสมเพราะว่าผลไม้บางชนิดเนี่ยไม่ควรกินตอนท้องว่างนะป้า
ให้อิ่ม เช่น
เช่นลูกพลับเพราะว่ากระเพาะอาหารจะหลั่งกรดออกมามากแล้วถ้ามันไปรวมตัวกับยางแล้วก็สารแขวนลอยในลูกพลับ
มาอีกแล้ว คุณผู้ชมข้าวต้มหมูใส่ไข่มาอีกแล้ว
ข้าวต้มหมูใส่ไข่อร่อยสุดๆนี่เขาบอกว่าถ้าคุณไปทานลูกพลับก่อนกินอาหารเช้า
ลูกพลับสดเนี่ยนะ
ลูกพลับใช่กระเพาะอาหารมันจะหลั่งกรดออกมามากแล้วมันไปรวมตัวกับยางแล้วก็สารแขวนลอยในลูกพลับแล้วจะทำให้คลื่นไส้แล้วก็ระคายเคืองในกระเพาะอาหารแต่แต่คือการกินผลไม้ก่อนอาหารเนี่ยมันทำให้เราอิ่มอิ่มจริงป่ะอิ่มจริงแต่ว่าจะมีผลอีกอย่างหนึ่งคือมันไประคายเคืองกระเพาะอาหารเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องเวทน้ำหนักดีๆว่าคุณยอมจะจะเจ็บท้องปวดท้องไหม
อืมอืมอืม จริงเหรอ ไม่ไม่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เค้กในฐานะที่เราเป็นคนดูแลสุขภาพ
เออ
ถ้าคิดว่าจะกินผลไม้เนี่ยนะตอนท้องว่างเนี่ยนะ
เออฮะ
อย่ากินลูกพลับ
อืม
คือมันย่อยยากไม่ใช่หรอกมันย่อยยากมาก
ใช่
แล้วก็มันไม่ใช่แค่ลูกพลับอย่างเดียวมันมีผลไม้หลายอย่าง
มี มีสับปะรดส้มมะนาว
เออ กรดเนี่ยมันเป็นพวกกรด
มันจะไประคายเคืองในกระเพาะอาหาร
อย่าลืมว่าในท้องเราเวลาที่เรายังไม่กินอาหารเนี่ยมันมีกรด
ครับ
สำหรับช่วยย่อยอยู่แล้วแล้วเราใส่กรดเข้าไปอีกกรดบวกกรดก็เป็น ซุปเปอร์กรด
กดยกกำลังสอง
เออมันก็กัดกัดอยู่ในข้างในเพราะฉะนั้นกินข้าวที่มันเป็นแป้งไปช่วยก่อนนิดนึงแล้วอย่าเพิ่งดื่มน้ำตามทันทีเพราะว่าแทนที่มันจะย่อยได้ดีกลายเป็นเอาน้ำเข้าไปแล้วเจือจาง
ฮะ อืม
น้ำย่อยก็บางลงแล้วก็ทำให้คุณท้องอืด
อื
เข้าใจหรือเปล่าล่ะนั่นแหละ
มประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ ก็กินได้
ก็กินไงก็ไม่ไม่ได้ห้ามแต่เพียงอย่าไปกินตอนท้องว่าง
เออนะฮะ
เดี๋ยวก็อาจงอาเจียนแล้วก็แพ้แล้วไอ้พลับเนี่ยมันมียางอ่ะ
แต่เคก็ชอบกินพลับนะ
ฉันก็ชอบกิน
น้องพลับน้องพลับ
อุ้ย โอ้ยเขาโตเขาแล้วหล่อนะพลับอ่ะ
เออหล่อมากบอกเลยอ่ะมาที่อ่าคนไทยลูกครึ่งไทยสิงคโปร์กันบ้างนะฮะเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีที่เราจะต้องพูดถึงกันสำหรับสาววานิซ่าเมวรรณกรนักไวโอลินสาววัย
เออ
สามสิบห้า ปีเธอก็เป็นตัวแทนไทยนะลงแข่งขันกีฬาโอลิมปิก
อืม
ฤดูหนาวที่เมืองโซซิประเทศรัสเซียในนามทีมชาติไทยเธอเข้าสู่เส้นชัยในสกีหญิงได้สำเร็จนะฮะแต่ว่ารั้งอันดับที่ เจ็ดสิบสี่ แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าน่าภาคภูมิใจนะฮะการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวครั้งนี้โซซิเกม สองพันสิบสี่ ที่สนามสกีโรซาคูเตอร์ของเมืองโซซิประเทศรัสเซียไฮไลท์อยู่ที่การแข่งขันสกีประเภทไจแอนท์สลาลมหญิงทีมชาติไทยส่งวานิซ่าเมวรรณกร
อืม โอ้ยสุดยอดสุดยอด
ลงแข่งนะเธอก็ลงแข่งนักสกีเข้าแข่งขันทั้งหมด เก้าสิบ คน
จ้ะ
ปรากฏว่ามีนักกีฬาเข้าเส้นชัยทั้งหมด เจ็ดสิบหก คนถามว่า สิบสาม คนมันหายไปไหน สิบสามคนเนี่ยเขายกเลิกการแข่งขันกลางคัน
คือไปไม่ถึงเส้นชัย
ใช่และอีกหนึ่งคนก็ไม่ได้ออกสตาร์ตตามกติกาฟาวนะฮะแล้วก็มีคนเข้าเส้นชัยเจ็ดสิบหกคนวานิซ่าของเราเข้าอันดับที่เจ็ดสิบสี่เกือบบ๊วยเกือบบ๊วย
อ๋อ อ๋อ ก็ยังไงก็ไม่รู้แหละเข้าเส้นชัยได้
ใช่
เหมือนเวลาเราไปแข่งวิ่งอะเค้กมันเห็นเส้นชัยอยู่ตรงนู้น
เราต้องสู้ เราต้องฮึด
ใจมันหลุดไปแล้วอู้ไม่ไหวไม่ไหวแต่วาเนซ่าไม่ว่าคุณจะแพ้หรือชนะคุณทำในนามประเทศไทยแล้วคุณก็เข้าเส้นชัยจ้าตบมือตบมือ
เออ เธอมีคำพูดด้วยนะ
เออ
ฉันมีความสุขมากที่ฉันสามารถจบการแข่งขันด้วยการเข้าเส้นชัยได้ตลอดระยะเวลาหกเดือนแห่งการซ้อมนั้นน้อยจริงๆแต่ฉันก็รู้สึกภูมิใจกับผลงานนี้
เค้กอย่าลืมนะตอนที่เขาจะได้เป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันเนี่ยเขาต่อสู้ฝ่าฟันขนาดไหน
ครับ อืม
ต้องไปแข่งเขาเรียกอะไรเก็บแต้มอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่อยู่ๆเค้กเล่นสกีแล้วจะไปเข้าแข่งไม่ได้
เล่นสกีเป็นเหรอเอามาแข่งมาแข่งไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่มันต้องมีการเก็บสะสมเหมือนแบบเออดูว่าสถิติการแข่งเป็นยังไงเข้าในรอบลึกขนาดนี้ได้ไหมอะไรอย่างนี้
ครับ อ่ะ
สุดยอดแล้วค่ะนี่คือผู้หญิงไทยนะคะแม้เธอจะเป็นลูกครึ่งแต่เธอก็ทำในนามประเทศไท
ทีมชาติใช่ทีมชาติไทย
ยประเทศที่ไม่เคยมีหิมะเลยแต่เธอก็อุตส่าห์ไปฝึกซ้อม
เออ ใช่แล้วไม่ใช่อันดับบ๊วยนะจ๊ะเจ็ดสิบสี่นี่ถือว่าโอเคมันเริ่มเห็นความความหวังลางๆแล้วถ้าฝึกซ้อมต่อไปแข่งไปเรื่อยๆอาจจะจากเจ็ดสิบสี่เป็นหกสิบ
เออ
หกสิบเป็นห้าสิบ ห้าสิบ สี่สิบอย่างเงี้ย
ใช่
อืมแต่อันดับไปเรื่อยๆอืม
พูดถึงคนไทยก็เก่งนะคุณผู้ชมนะ ประเทศเราไม่มีหิมะหิมะอะไรกับเขานะแต่ชนะสกีเออ
ครับ มีดรีมเวิลด์
ฮะ ไอ้บ้า <laughs> เอาหิมะแบบว่าดิ
เอาของจริงใช่ไหม
เออแต่ว่าไอ้แข่งไอ้นี่ไงเค้กแกะสลักอะ
เออ
แกะสลักน้ำแข็งอะ
เออ
ที่ซัปโปโรอะที่ไอ้เมืองจีนก็ก็ชนะนะ
อ่าเก่งไงคนไทยเก่ง
เก่งจริงๆอะตบมือ
คนไทยเก่งแต่เราสองคน
ไม่เก่ง
ไม่เก่ง <laughs> ปากดีอย่างเดียวอ่ะพูดถึงเรื่องราวของหิมะไปที่ประเทศเกาหลีกันนิดนึงคุณผู้ชม
ไปทำไม
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่เมืองยองจูนะฮะเกิดเหตุการณ์หลังคาอาคารหอประชุมที่รีสอร์ทมานาโอเชียนในเมืองคองจูจังหวัดคองซังเหนือห่างจากกรุงโซลไปทางใต้ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตร พังถล่มลงมาป้า หลังคาพังถล่มลงมานะฮะขณะที่นักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งเนี่ยเขาไปจัดงานเลี้ยงต้อนรับน้องใหม่จำนวนทั้งหมดห้าร้อยหกสิบห้าคน
เฮ้ย เอ้ย
เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตตายนะฮะเป็นนักศึกษาเก้าคนและก็เป็นเจ้าหน้าที่จัดงานจัดเลี้ยงเนี่ยอีกหนึ่งคนบาดเจ็บอีกกว่าหนึ่งร้อยคนนะฮะเขาบอกว่าการช่วยเหลือเป็นไปอย่างละยากลำบากการค้นหาผู้เสียชีวิตเป็นไปอย่างยากลำบากเพราะว่ารีสอร์ทแห่งนี้อยู่บนภูเขาเหนือระดับน้ำทะเลประมาณห้าร้อยเมตรรวมถึงมีหิมะตกตลอดเวลาถนนทางขึ้นทั้งลื่นและก็แคบทำให้ทีมกู้ภัยส่วนใหญ่ต้องลงเดินเท้าไประยะทางหลายร้อยเมตรเพื่อเข้าไปทำการช่วยเหลือฮะ
ให้คิดให้คิดสภาพเวลาไปเกาหลีเนี่ยนะมันมองอะไรเป็นขาวไปหมดเลยเพราะมัน
อืม
มันตกหนักจริงๆนะเค้กแล้วก็เขาสันนิษฐานว่า
ใช่ครับ
อาคารโครงสร้างไม่สามารถรับน้ำหนักของหิมะหิมะมันมันหนาขึ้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 น
มีหิมะตกหนักกว่าห้าสิบเซนติเมตร
เอ อแล้วมันก็แบบพอมันหนักมากๆไม่ได้เคลียร์ลงใช่ไหมบึ๊บลงมาอย่างเงี้ยเฮ้ย
ใครจะไปเคลียร์ถูกไหมป้ามันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติถูกป่ะนี่เขาบอกว่าตำรวจจะไปตรวจสอบด้วยว่าโครงการอาคารเนี่ยไม่ได้มาตรฐานจริงหรือไม่
อืม อืม
แบบอาคารหอประชุมที่เกิดเหตุเนี่ยมันจะเป็นระบบโครงสร้างเหล็กสำเร็จรูปที่เขามักจะใช้เป็นโกดังเก็บของแล้วก็โรงเก็บเครื่องบินที่มันจะโป่งๆอ่ะป้าโป่งๆเหมือนจะบางๆด้วยนะแล้วพอมันเจออะไรที่มันหนักๆทับถมทับถมกันมากมันจะคุบลงมาเลย
ใช่ใช่ใช่ เออเออเออ วึบลงมาเลยอ่ะ นะนั่นก็คือเหตุการณ์ที่เกาหลีใต้นะคะเอามาฝากกันบ้านเราก็เหมือนกันคือเกาหลีจะเผชิญเรื่องหิมะตกหนักแล้วเป็นอย่างนี้บ้านเราก็เลือกไอ้ป้ายไงลมแรงมาฝนหนักมาป้ายทับคนตายทุกปี
โอ้โห ป้ายจากที่มันติดตามสะพานมันจะแกว่งแกว่งเวลาขับร่ถลอดใต้ทางก็เสี่ยงชีวิตเหมือนกันนะ
ใช โอ้ปีที่แล้วก็ตรงเนี้ยเห็นไหมล่ะ
อย่าอย่าเกิด
ทับรปภอ่ะ
ตอนแรกตอนแรกบอกว่าอย่าเกิดกับเราคืออย่าเกิดกับใครเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่เฉพาะตัวเราเท่านั้น
อืม ต้องต้องตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงของโครงสร้างต่างๆโดยตลอดนะ
ใช่ครับ
ไม่อย่าประมาทเท่านั้นอ่ะไม่ไม่รู้จะเตือนยังไง
มากินข้าวเหนียวหมูด้วยกันไหมอยากกินนะแต่ว่ามันมาไม่ถึงอ่ะ
อีกแล้ว หมูไอ้นี่แหละฉันชอบเนี่ยหมูทอดเจียงไฮ้เหรอ
หมูทอดเจียงไฮ้ไอ้ที่มันแบบกรอบๆหน่อยใช่ไหมป้า
อร่อยอ่ะ มันมันอ่ะ
เออมันมันเออก็กินกันเข้าไป
เอ อ เออเห็นว่าคุณคันชิตที่ขอนแก่นนี่ดูทุกเช้านะ
เหรอเออเลิศเลิศเลิศตื่นมาก็ดูพวกเรากันไปนะฮะเมื่อวานนี้เราพูดถึงนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของประเทศอิตาลีด้วยนะ
เออเออ อิตาลี
อิตาลีนายมัสเซโอเรนซีนายกเทศมนตรีเมืองฟลอเรนซ์ของอิตาลีตัวเขาได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วนะฮะนับเป็นนายกรัฐมนตรีที่อายุน้อยที่สุดของอิตาลีโดยตัวเขามีอายุเพียงสามสิบเก้าปีเท่านั้นนะฮะ
อืม ก็อย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อวาน ปัญหาทางการเมืองในอิตาลีเนี่ยตั้งแต่แบร์ลุสโคนีเขามีปัญหานะ
ครับ
แล้วก็ปัญหาทางเศรษฐกิจนู่นนี่นั่นยุบสภาแล้วอะไรก็แล้วป้าไปอิตาลีมาเมื่อตอนปลายปี
อือฮึ
ฟังของเขาไม่รู้เรื่องนะแต่เปิดทีวีมาโอ้โหเค้กการเมืองบ้านเขาดุมากอะ
ดูเข้มข้น
นักนักการเมืองจะถูกรุมซักถามออกทีวี
เขาเอามาโพสต์โพสต์ เฟซบุ๊ก ด้วยไหม
ไม่เขาไม่ค่อยโพสต์เขามานั่งให้รุมซักถามดุมากแล้วก็ปรากฏว่าลาเลือกตั้งแล้วก็ลาออกเลือกตั้งแล้วก็ลาออกนี่ก็ล่าสุดเลยถอยมาใหม่ป้ายแดงเขาเป็น
เออ อืม อายุ สามสิบเก้าปีเองอ่ะ
เออเป็นนายกเทศมนตรีของฟลอเรนซ์นะคะแล้วก็
ครับ
บอกเขาเอามาอนาคตทางการเมืองสดใสมาก
สดใสนะ
เออแล้วก็
สดใสนะ
แล้วก็ในส่วนของสหภาพยุโรปเนี่ยไม่ไม่ค่อยนิยมคนอายุน้อยแต่นี่เป็นปรากฏการณ์แล้วเป็นเป็นประเทศอิตาลีด้วย
อืม ครับเขาบอกอย่างนี้
ประเทศที่มีสถานการณ์ทางการเมืองไม่ค่อยแน่นอน
ใช่ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าตัวเขาเนี่ยจะต้องเร่งดำเนินการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ที่สามารถเดินหน้าปฏิรูปเศรษฐกิจและการเมืองที่กำลังเป็นที่ต้องการอย่างมากในเวลานี้ก่อนที่จะมีการลงมติในรัฐสภาปลายสัปดาห์นี้นะฮะคุณมัสเตโอเรนซี่อายุสามสิบเก้าปีมีภรรยาแล้วนะจ๊ะมีลูกสามคนนะจ๊ะใครที่คิดจะไปเป็นมือที่สามเขาก็
อืม มีแต่เธอนะคิดใครก็จะมาคิด
เป็นเวลาตลอดนะวัยขบขอเชียร์สามสิบเก้าปี
ไม่แต่ประเด็นต้องจับตาต่อ ว่าเขาจัดตั้งรัฐบาลได้หรือเปล่า
เออ
ความเชื่อมั่นศรัทธาที่จะฟอร์มรัฐบาลเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จะต้องมองต่อไป
ครับ
อ่าตอนนี้ก็ได้ตำแหน่งมาแล้วอยู่ในมือหลายครั้งนะอิตาลีตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จนะเอ
อ่าเดี๋ยวเรา รอติดตามกันต่อไปนะไม่เฉพาะในเรื่องราวเมืองไทยเราต้องเอาต่างประเทศมาอัปเดตด้วยนะฮะ
อ จ้ะ
อ่ะพูดมากหิวข้าวเมื่อกี้เห็นแต่ก็หมูทอดบ้างเดี๋ยวก็ข้าวต้มบ้างละอ่ะตอนนี้เราหิวข้าวแล้วนะฮะจะพาคุณผู้ชมไปที่ร้านขนมจีนไหหลำอ้าว
อะไรหิวข้าวไปกินขนมจีนหิวข้าวก็ต้องกินข้าว
หิวข้าวกินขนมจีนได้เพราะขนมจีนก็เป็นแป้งเหมือนกันไปร้านขนมจีนไหหลำนะฮะร้านหมุยอาย่านสี่ย่านเขาบอกงี้เปิดนานกว่าสี่สิบปีแล้วที่เด็ดสุด
อ๋อจ้า อุ้ยเหรอ
คือเขาใช้เส้นแค่สิบกิโลกรัมถ้าหมดแล้วไม่ขายนะจะปิดร้าน
ขนมจีนไหหลำเป็นยังไง
เออไปดูกันได้จากน้องตั๊กกี้ศรีสุพิตาฮะ
ตะกี้
วันนี้ตักกี้พามากินขนมจีนไหหลำมุ้ยอา ร้านเก่าแก่หลังตลาดศรีย่าน เปิดมากว่า ห้าสิบ ปีแล้ว โดยมีเฮียอุดมและเจนิตยาทายาทรุ่นที่สองเป็นคนดูแลกิจการ เจ๊คะ เดี๋ยวเอาขนมจีนไหหลำหมูน้ำนะคะ แล้วก็เอาเนื้อที่เป็นแห้ง สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ตักกี้จะพาคุณผู้ชมมากินขนมจีนค่ะ แต่จะบอกว่าขนมจีนที่ร้านนี้เขาไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่าเขาเป็นขนมจีนไหหนำเอ๊ะ หรือว่าไหหลำกันแน่ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่ว่าในเรื่องของรสชาตินั้นจะเป็นยังไง หน้าตามันจะแปลกจากขนมจีนแบบเดิมแค่ไหน เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูเลยค่ะ
ขนมจีนมาแล้วนะครับ อันนี้น้ำครับ
อ๋อ
อันนี้แห้ง
เด็กเสิร์ฟหน้าตาคล้ายๆเจ้าของร้านจังเลย
ครับผมเป็นเจ้าของร้าน ผมชื่ออุดมเป็นเจ้าของร้าน
อ๋อ นี่เฮียอุดมใช่ไหมคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเฮียจะนั่งก่อนค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ ครับผม
เฮียคะ ทำไมถึงเป็นขนมจีนไหหลำ
อันนี้ก็คือว่าเป็นคนจีนไหหนำ
อ่าฮะ
เป็นคน
ตกลงไหหลำหรือไหหนำคะ
ไหหนำนี่มีสมาคมในประเทศไทยที่สุริวงศ์
ค่ะ
ส่วนไหหลำไม่มี
อ๋อ คือ
มันเพี้ยน
เกิดจากการเรียกเพี้ยนออกมา
ครับผม
อืม ขนมจีนไหหลำหรือขนมจีนไหหนำ เมนูอาหารของคนจีน แต่หน้าตาไม่เหมือนขนมจีนทั่วไป เพราะมีความพิเศษอยู่ที่เส้นแป้ง ลักษณะคล้ายอุด้ง แต่จะเหนียวและนุ่มกว่า ที่เด็ดสุดเห็นจะเป็นน้ำจิ้มกะปิ ที่เป็นตัวชูโรง มีรสจัด เค็ม เผ็ด มีกลิ่นหอม เข้ากันได้ดีกับตัวขนมจีนไหหลำ ส่วนใครที่ชอบทานหมู ทานเนื้อ น้ำ หรือแห้ง ก็สามารถสั่งได้นะคะ ร้านมุ้ยอาจะเปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึงบ่ายสาม หรือถ้าวันไหนลูกค้าเยอะเส้นหมดก่อนก็จะเก็บร้านเลย เพราะเฮียอุดมแกบอกว่าขายวันหนึ่งจะใช้เส้นแค่ประมาณ สิบ กิโลเท่านั้น และด้วยรสชาติที่ยังคงความเป็นดั้งเดิมทำให้หลายคนต้องติดอกติดใจ จึงมีลูกค้าแวะเวียนมารับประทานจำนวนมาก หากใครต้องการมาชิม ตักกี้แนะนำให้โทรมาสอบถามเฮียอุดมแกก่อนนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเที่ยว ใครที่อยากจะมาลองชิมลองชิมเมนูนี้นะคะ ก็สามารถมาได้เลยอยู่หลังตลาดศรีย่านนะคะ เปิดทุกวัน
หยุดหยุดวันพุธครับ
สำหรับในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเฮียอุดมมากๆเลยนะคะ
ครับผม
คุณผู้ชมท่านไหนค่ะที่อยากจะแนะนำนะคะ ร้านอาหารดีๆ ร้านอาหารอร่อยนะคะ ก็สามารถฝากมาได้นะคะ ทาง Facebook รายการของเรานั่นเองค่ะ กับรายการปากตลาดนะคะ search ไปเลยนะคะ รายการปากตลาด Nation TV นั่นเองค่ะ และสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะตักกี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้าค่ะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ